การให้เงินกับคนใกล้ตัวมักถูกมองว่าเป็นการช่วยเหลือหรือการแสดงความรักแต่ความจริงแล้วการให้เงินโดยไม่เข้าใจธรรมชาติของผู้รับและความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างผู้ให้และผู้รับอาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทำลายความสัมพันธ์ได้มากกว่าที่คิดเรื่องราวของฉันเริ่มต้นจากความตั้งใจดีอย่างบริสุทธิ์ใจฉันทำงานหนักทั้งชีวิตเก็บออมเงินด้วยความอดทนและความตั้งใจที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกสาวของฉันเธอเป็นคนเดียวที่ฉันรู้สึกว่าอยากเห็นเธอสบายขึ้นในชีวิตไม่ต้องดิ้นรนเหมือนที่ฉันเคยเผชิญการให้เงิน10 ล้านไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับฉันแต่มันเป็นสิ่งที่ฉันคิดว่าควรให้เพื่อช่วยให้ชีวิตของลูกสาวและครอบครัวของเธอดีขึ้น วันนั้นฉันยังจำได้ดีเมื่อฉันยื่นซองเงินให้ลูกสาวฉันมองตาเธอด้วยรอยยิ้มและพูดว่านี่นะลูกเอาไปใช้ให้ดีทำบ้านหรือทำอะไรก็ได้ตามที่ลูกอยากทำเธอรับเงินไปด้วยความตื่นเต้นแต่ฉันสังเกตเห็นบางอย่างในแววตาของเธอมันเป็นสายตาที่สับสนไม่แน่ใจและมีความลังเลอยู่ในนั้นฉันไม่คิดอะไรมากเพราะคิดว่าเป็นเพียงความประหลาดใจของการได้รับเงินก้อนใหญ่ วันแรกหลังจากให้เงินทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อยบ้านยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นเหมือนเดิมแต่ฉันเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างเริ่มสะสมอยู่ใต้ผิวเงียบสงบฉันสังเกตลูกสาวพูดคุยกับสามีของเธออย่างหงุดหงิดเรื่องเงินถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นบ่อยครั้งทั้งเรื่องการใช้เงินการแบ่งเงินหรือแม้แต่ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเรื่องการวางแผนชีวิตฉันพยายามไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องของลูกสาวกับสามีเธอแต่ในใจลึกๆฉันเริ่มรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบางครั้งฉันเห็นเธอร้องไห้ในครัวหรือเสียงทะเลาะกันที่ดังลั่นบ้านแม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงๆแต่ฉันสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงมันทำให้ฉันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเงินที่ฉันให้ไปนั้นแท้จริงแล้วมันช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริงหรือไม่หรือมันกำลังสร้างความขัดแย้งซ่อนเร้นที่ฉันไม่เคยคิดถึง สิ่งที่ทำให้ฉันตาสว่างที่สุดคือตอนที่หลานสาวตัวน้อยเดินมาหาฉันด้วยสายตาใสซื่อ เธอถามฉันตรงๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นคุณยาย ทำไมแม่กับลุงทะเลาะกันเรื่องเงินคุณทุกวันเลย คำถามนั้นเหมือนเข็มที่แทงเข้าไปกลางใจฉันทำให้ฉันหยุดคิดและทบทวนทุกอย่างตั้งแต่วันแรกที่ให้เงินฉันเริ่มย้อนกลับไปมองพฤติกรรมของลูกสาวสามีของเธอและแม้แต่ตัวฉันเองการให้เงินโดยไม่สนใจธรรมชาติและนิสัยของผู้รับสามารถสร้างปัญหาได้อย่างไร ฉันเริ่มสังเกตว่าเงินที่ฉันให้ไปไม่ได้ทำให้ชีวิตของลูกสาวง่ายขึ้นแต่กลับกลายเป็นเครื่องมือที่กระตุ้นความโลภและความไม่พอใจทั้งการวางแผนที่ไม่ตรงกันความคาดหวังที่สูงเกินไปและความเข้าใจผิดระหว่างคนในครอบครัวความตั้งใจดีของฉันกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้บ้านเต็มไปด้วยความขัดแย้งและฉันตระหนักได้ว่าฉันไม่เคยถามตัวเองเลยว่าลูกสาวมีความพร้อมทั้งทางใจและอารมณ์ที่จะรับเงินก้อนนี้หรือไม่ ยิ่งฉันสังเกตมากเท่าไหร่ยิ่งเห็นความจริงชัดเจนขึ้น ความจริงคือเงินไม่สามารถซื้อความรักความเข้าใจหรือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นได้มันอาจช่วยในเรื่องความสะดวกสบายภายนอกแต่ภายในจิตใจของผู้คนความสัมพันธ์และความไว้วางใจยังคงต้องอาศัยการสื่อสารความเข้าใจและความเอาใจใส่ที่แท้จริง หลานสาวตัวน้อยทำให้ฉันเข้าใจชัดเจนขึ้น เธอกล่าวด้วยเสียงใสๆอีกครั้งคุณยาย พวกเขาไม่ได้รักเงินคุณจริงๆหรอกพวกเขารักสิ่งที่คุณให้แต่ไม่ได้รักคุณคำพูดนั้นเป็นเสมือนกระจกสะท้อนความจริงที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน มันทำให้ฉันตระหนักว่าแม้เราจะมีเจตนาดีเพียงใดการให้โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของผู้รับอาจสร้างปัญหาและความเสียหายต่อความสัมพันธ์ได้ ฉันเริ่มทบทวนตัวเองว่าการให้เงินควรจะต้องพิจารณาอะไรบ้างไม่ใช่แค่จำนวนเงินหรือความตั้งใจดีเพียงอย่างเดียวการสังเกตนิสัยใจคอความสามารถในการจัดการเงินความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสและความเข้าใจในความต้องการที่แท้จริงของผู้รับเป็นสิ่งสำคัญการให้เงินโดยไม่มีการสื่อสารหรือการเตรียมตัวอาจเป็นเหมือนการโยนระเบิดลงในความสัมพันธ์อันเปราะบาง นอกจากนี้ฉันยังได้เรียนรู้ว่าการให้เงินโดยไม่เข้าใจธรรมชาติของคนใกล้ตัวอาจสร้างความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงทำให้เกิดความผิดหวังและความขัดแย้งได้ง่ายเมื่อผู้รับเงินไม่ได้รับการเตรียมใจหรือไม่ได้เข้าใจเป้าหมายของการให้เงินที่ควรจะเป็นสิ่งช่วยเหลือกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์ไปโดยไม่รู้ตัวฉันเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นถึงความแตกต่างระหว่างการให้ด้วยความรักและการให้โดยไม่เข้าใจการให้ด้วยความรักคือการให้ด้วยความเข้าใจเข้าใจความต้องการของผู้รับเข้าใจบริบทของชีวิตและเข้าใจจิตใจของผู้รับในขณะที่การให้โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของผู้รับคือการให้ด้วยความตั้งใจดีแต่ขาดความรอบคอบมักจะนำไปสู่ปัญหาและความขัดแย้งฉันนั่งคิดถึงตัวเองและวิธีที่ฉันให้เงินฉันเคยคิดว่าเงินสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถสร้างความสะดวกสบายภายนอกแต่ไม่สามารถสร้างความเข้าใจความรักหรือความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้เหตุการณ์ทั้งหมดทำให้ฉันเริ่มมองลึกเข้าไปในความสัมพันธ์ภายในครอบครัวฉันเริ่มเห็นความเปราะบางของความรักที่อาศัยเงินทองเป็นตัวกลางเห็นความขัดแย้งที่เกิดจากความคาดหวังที่ไม่สมจริงและเห็นว่าการให้โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของผู้รับเป็นสิ่งที่อันตรายต่อความสัมพันธ์มากเพียงใด ในแต่ละวันฉันพยายามเรียนรู้ที่จะเข้าใจลูกสาวและสามีของเธอมากขึ้นฉันสังเกตว่าพวกเขามีวิธีคิดและวิธีใช้ชีวิตที่แตกต่างจากฉันการให้เงินโดยไม่สอดคล้องกับวิธีคิดและความต้องการของพวกเขาเป็นสิ่งที่เสี่ยงต่อความสัมพันธ์การเข้าใจธรรมชาติของคนใกล้ตัวจึงสำคัญกว่าการให้เงินเพียงอย่างเดียวฉันเริ่มสอนตัวเองว่าการให้ควรเริ่มจากการสื่อสารถามความต้องการจริงๆของผู้รับและทำความเข้าใจความพร้อมทั้งทางอารมณ์และจิตใจของพวกเขาการให้เงินโดยไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้จะทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนและในที่สุดอาจทำให้ความรักและความไว้วางใจในครอบครัวพังทลายได้ฉันได้เรียนรู้ว่าการให้เงินไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินหรือความตั้งใจดีเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของความเข้าใจและการสังเกตธรรมชาติของผู้รับเงินสามารถเป็นเครื่องมือช่วยเหลือชีวิตแต่ไม่สามารถสร้างความรักความเข้าใจหรือความสัมพันธ์แท้จริงได้การให้โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของคนใกล้ตัวจึงมีโอกาสทำลายความสัมพันธ์มากกว่าที่ช่วยทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเหตุการณ์นั้นฉันยิ่งตระหนักว่าการให้เงินเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องพิจารณามากกว่าการคิดว่าเพียงแค่ให้ก็เพียงพอเราต้องเข้าใจธรรมชาติของผู้รับเข้าใจความสัมพันธ์และเข้าใจผลกระทบที่เงินอาจมีต่อชีวิตของผู้รับและครอบครัว คำพูดของหลานสาวตัวน้อยนั้นเป็นเหมือนเสียงกระซิบที่ทำให้ฉันตาสว่างความใสซื่อของเด็กตัวเล็กๆมักซื่อตรงและไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนผู้ใหญ่หลานสาวของฉันเพียงแค่พูดประโยคสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความจริงใจคุณยายพวกเขาไม่ได้รักเงินคุณจริงๆหรอกพวกเขารักสิ่งที่คุณให้แต่ไม่ได้รักคุณคำพูดนี้เหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้าไปในใจของฉันทำให้ฉันเห็นความจริงที่ปิดอยู่ภายในครอบครัวมานานฉันเริ่มย้อนคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ฉันให้เงิน10 ล้านกับลูกสาวความตั้งใจของฉันเต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีฉันอยากเห็นลูกสาวสบายขึ้นอยากให้ครอบครัวของเธอมีความมั่นคงทางการเงินและไม่ต้องดิ้นรนเหมือนที่ฉันเคยเป็นแต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเงินที่ให้ไปนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่กระตุ้นความขัดแย้งและความโลภในบ้านในตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนราบรื่นลูกสาวรับเงินไปด้วยความตื่นเต้นและขอบคุณแต่ภายในไม่กี่วันบรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเสียงหัวเราะของบ้านหายไปเหลือเพียงความตึงเครียดการโต้เถียงและความไม่พอใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับเงินการสังเกตพฤติกรรมของลูกสาวและสามีของเธอทำให้ฉันเริ่มเข้าใจว่าเงินอาจไม่ใช่คำตอบสำหรับความสุขของพวกเขาคำพูดของหลานสาวตัวน้อยสะท้อนให้ฉันเห็นว่าแม้ผู้ใหญ่จะมีความคิดซับซ้อนและวุ่นวายแต่เด็กตัวเล็กๆมักมองสิ่งต่างๆอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาเธอเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ฉันพลาดไป เธอเห็นความตึงเครียดที่ฉันพยายามมองข้ามและเธอรู้สึกถึงความไม่สมดุลในความสัมพันธ์ของเราเธอพูดเพียงไม่กี่คำแต่สามารถสะท้อนความจริงในครอบครัวทั้งหมดได้ฉันเริ่มเข้าใจว่าความรักและความจริงใจไม่สามารถวัดด้วยเงินทองได้การให้เงินอาจทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นแต่ไม่สามารถสร้างความรักความเข้าใจหรือความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ความสัมพันธ์ในครอบครัวต้องอาศัยความเอาใจใส่การสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกันคำพูดของหลานสาวทำให้ฉันรู้ว่าฉันมองความรักผิดไปตลอดฉันเริ่มมองย้อนกลับไปในอดีตฉันนึกถึงครั้งที่ฉันให้เงินเล็กๆน้อยๆกับลูกสาวเมื่อตอนเธอยังเด็กฉันสอนเธอให้รู้จักคุณค่าของเงินการแบ่งปันและความรับผิดชอบแต่ตอนนั้นฉันยังไม่เข้าใจว่าการให้เงินโดยไม่เข้าใจความต้องการและธรรมชาติของผู้รับอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดและความคาดหวังที่ไม่ตรงกันหลานสาวตัวน้อยสอนฉันว่าการสังเกตและฟังความรู้สึกของคนใกล้ตัวสำคัญกว่าการให้สิ่งของหรือเงินทองเธอพูดถึงความรักที่แท้จริงและความตั้งใจที่ซื่อสัตย์เธอทำให้ฉันเห็นว่าแม้ผู้ใหญ่จะคิดว่าตนเองเข้าใจทุกอย่างแต่บางครั้งเด็กๆกลับมองเห็นความจริงได้ชัดเจนกว่าผู้ใหญ่หลังจากวันนั้นฉันเริ่มสังเกตลูกสาวและสามีของเธออย่างละเอียดมากขึ้นฉันมองเห็นความโลภความไม่พอใจและความคาดหวังที่เกิดขึ้นจากการได้รับเงินก้อนใหญ่ฉันเริ่มเห็นว่าพวกเขาไม่ได้มองฉันด้วยสายตาของความรักแท้แต่ด้วยสายตาของคนที่สนใจเงินและความสะดวกสบายคำพูดของหลานสาวเหมือนกระจกที่สะท้อนความจริงใจของคนในครอบครัวฉันเริ่มเข้าใจว่าเงินไม่สามารถแทนความรักได้มันสามารถช่วยในเรื่องภายนอกเช่นการซื้อบ้านการจ่ายค่าใช้จ่ายหรือการสร้างความสะดวกสบายแต่ไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ความไว้วางใจหรือความเข้าใจที่แท้จริงการให้เงินโดยไม่เข้าใจธรรมชาติและความต้องการของผู้รับอาจสร้างความขัดแย้งและทำให้ความรักในครอบครัวสั่นคลอนได้ คำพูดของหลานสาวยังสอนฉันอีกว่าการให้ความรักและความเอาใจใส่ต้องมาก่อนการให้เงินหรือสิ่งของการให้ด้วยความเข้าใจและความเอาใจใส่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงแต่การให้โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของผู้รับอาจทำให้ความสัมพันธ์พังทลายได้ ฉันเริ่มเรียนรู้วิธีการสังเกตและฟังความต้องการของลูกสาวและสามีของเธอมากขึ้น ฉันถามตัวเองว่าพวกเขาต้องการอะไรจริงๆหรือเพียงแค่สนใจเงินที่ฉันให้ฉันเริ่มเห็นว่าการสื่อสารและความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในครอบครัวไม่ใช่เงินทอง ฉันเริ่มสอนตัวเองว่าการให้เงินไม่ควรเป็นเพียงการยื่นซองให้แล้วจบแต่ควรเป็นการเข้าใจธรรมชาติของผู้รับการถามความต้องการจริงๆการเข้าใจบริบทชีวิตและการคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นการให้โดยไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้อาจสร้างความขัดแย้งและความเสียหายต่อความสัมพันธ์ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงคำพูดของหลานสาวฉันยิ่งตระหนักว่าเด็กตัวเล็กๆสามารถเห็นความจริงและความตั้งใจที่ซ่อนอยู่ในใจผู้ใหญ่ได้ชัดเจนพวกเขามักไม่ถูกครอบงำด้วยความโลภความคาดหวังหรือความซับซ้อนเหมือนผู้ใหญ่คำพูดของหลานสาวจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้ฉันเห็นคุณค่าของความรักแท้และการให้ด้วยความเข้าใจ ฉันเริ่มมองลึกเข้าไปในความสัมพันธ์ของครอบครัวและเรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างจริงใจเริ่มฟังอย่างตั้งใจเริ่มให้ความสำคัญกับความรู้สึกและความต้องการของคนใกล้ตัวการให้เงินอาจช่วยเรื่องสะดวกสบายภายนอกแต่ไม่สามารถแทนความรักความเข้าใจหรือความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ ฉันเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างการให้ด้วยความรักและการให้โดยไม่เข้าใจการให้ด้วยความรักคือการเข้าใจธรรมชาติของผู้รับเข้าใจบริบทของชีวิตและใส่ใจความรู้สึกของผู้รับส่วนการให้โดยไม่เข้าใจธรรมชาติของผู้รับคือการให้ด้วยความตั้งใจดีแต่ขาดความรอบคอบและการสังเกตทำให้เกิดความขัดแย้งและความเสียหายต่อความสัมพันธ์ทุกวันฉันพยายามเรียนรู้ที่จะฟังความต้องการของลูกสาวมากขึ้นเข้าใจสามีของเธอมากขึ้นและสังเกตต่อผลกระทบที่เงินอาจสร้างขึ้นคำพูดของหลานสาวยังคงอยู่ในใจฉันเสมอเป็นเสมือนเครื่องเตือนให้ฉันตระหนักว่าความรักแท้ไม่สามารถวัดด้วยเงินได้และการให้ด้วยความเข้าใจความเอาใจใส่และความจริงใจสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ฉันเริ่มมองเห็นว่าการให้เงินโดยไม่เข้าใจธรรมชาติของผู้รับเป็นสิ่งที่อันตรายต่อความสัมพันธ์มันสามารถทำให้ความรักสั่นคลอนความเข้าใจผิดเกิดขึ้นและความสัมพันธ์พังทลายได้คำพูดของหลานสาวทำให้ฉันตระหนักถึงคุณค่าของความรักแท้การให้ด้วยความเข้าใจและการใส่ใจความรู้สึกของผู้คนรอบตัว ฉันเริ่มเรียนรู้ว่าความใส่ซื่อของเด็กตัวเล็กๆเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ควรฟังคำพูดของหลานสาวไม่เพียงสะท้อนความจริงในครอบครัวเท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความรักความเข้าใจและการให้ที่แท้จริงการให้เงินโดยไม่เข้าใจธรรมชาติของผู้รับไม่สามารถสร้างความสุขและความรักได้แต่การให้ด้วยความเข้าใจและความเอาใจใส่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนฉันเริ่มสังเกตตัวเองว่าฉันให้ความสำคัญกับสิ่งใดมากที่สุดและเริ่มปรับมุมมองต่อการให้เงินการสื่อสารและความสัมพันธ์ในครอบครัวฉันเข้าใจแล้วว่าเงินสามารถช่วยในเรื่องความสะดวกสบายแต่ไม่สามารถแทนความรักความเข้าใจหรือความไว้วางใจได้คำพูดของหลานสาวทำให้ฉันเห็นคุณค่าของความรักแท้และความจริงใจเหนือสิ่งอื่นใด